คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะวันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกมของค่าย พี จี ชื่อว่าเกม Dragon Hatch ทู นะคะ เป็นภาคสองเนาะ พี จี ก็จะมีแม่มังกรอยู่สองภาคคือภาคหนึ่งกับภาคสอง ส่วนตัวแนทชอบภาคสอง ทุกคนชอบภาคไหนกันสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ มาดูตารางการจ่ายกันดีกว่าเกมนี้โคตรง่ายทุกคนภาคสองมันจะมี Y อยู่ตรงกลางนะ ส่วนภาคแรกอ่ะมันจะให้ Y มาแต่จะไม่มี Y ตรงกลางเหมือนอันนี้ ตัวแพงสุดเป็นรูปลูกตานี้เลยสีแดงๆนี่ตัวรองลงมาก็จะเป็นพวก อ่าไดโนเสาร์ปะเออ นั่นแหละ มังกรนะลูกของแม่มังกรสีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีแดงตัวนี้ อันนี้คือสัญลักษณ์ตัวถูกเนาะประมาณนี้เลย มันจะเก็บตามหลอดอะทุกคนเนี่ยเก็บแต้มตามหลอดถ้าเอ่อเต็มหลอดสีเขียวลูกกบลูกมังกรตัวนี้ก็จะตื่นตื่นตื่นแล้วก็ถ้าเก็บครบจนเต็มอะหลอดสีทองก็คือจะได้แม่มังกรก็จะตื่น มามาดูในเกมกันเลยดีกว่า วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หมื่นห้าพัน นะคะ มาเริ่มปั่นกันที่เบ็ดยี่เลยสักห้าสิบหมุนนะ ชึบชึบชึบ กดไปสักห้าสิบหมุนดูดิแม่มังกรจะตื่นได้หรือเปล่าภายในห้าสิบหมุน อะไรก็เกิดขึ้นได้น่ะ งับงับงับโอเคกบเขียวตื่นแล้ว ไหลต่อไปเลย ต่อไหมคะ ยังไม่ต่อ หลับอีกรอบ หนูรู้สึกว่าภาคมังกรภาคสองมันภาพมันสวยกว่าภาคหนึ่งนะ หรือว่าหนูคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่า พี่พี่ว่าอย่างนั้นไหม ชึบ ค่อยๆไล่เบ็ดไปเรื่อยๆเนาะข้างนอกนัดก็ชอบไล่เบ็ดอะถ้าเป็นค่ายพีจี ชอบปั่นก่อน ปกติก็เข้ามาปั่นไม่ค่อยเข้ามาแล้วซื้อเลยอะนานที สวิงกบเขียว ปึ๊บปึ๊บขอสวยๆแล้วตื่นกันให้หมดเลย สีฟ้าสีแดงแล้วก็แม่มังกรนะคะ อลังการมากตอนแม่มังกรตื่นอะทุกคน ชึบชึบชึบเกมนี้ซื้อได้หรือเปล่าวะหนูจำไม่ได้วะ ซื้อไม่ได้ต้องปั่นเข้าเองเท่านั้นไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะจะพยายามอย่างสุดความสามารถ ที่มีอยู่ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันเกลือขนาดนั้นน้องแนทก็ขออนุญาตแบบพักก่อนลาไปก่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> ยอมไม่ชอบเลยเกมเกลือๆเนี่ยโหจะเป็นโรคไตอยู่แล้วทุกวันนี้เออฟอกไตทุกเดือนเลย โอ้ไม่ได้อ่ะสีสีฟ้ายังไม่ตื่นเลยมั้ง สีฟ้าฟ้ายังไม่ตื่นเลย ชวิง แปดหมุนสุดท้ายนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หายไปเกือบเป็นพันแล้วมั้งเนี่ย เมื่อไหร่จะตื่น โอ้ยนอนนานๆมันทรมานหัวใจน่ะ ปาจบแล้ว bet ยี่สิบ ไป bet เอ่อสามสิบอีกสักห้าสิบหมุนป่ะทุกคน ไปลุยกัน ตื่นสักตื่นนึงก็ยังดีมาแม่มังกร ถือว่าเห็นใจกันเถอะ เห็นใจกันเถอะตื่นเถอะ ตื่นเถอะขอร้อง bet สามสิบนี่ถ้าเหมือนเข้าฟรีเกม พี จี ก็เอ่อราคาก็สองพันสองแล้วนะ หนูจะทำได้ไหม หัวใจได้เปล่ากบเขียวตื่นแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า สีฟ้า โอเค สีฟ้าต่อไหมครับ เหลืองได้ อ่า สวยครับ เหลืองต่อ โอ้ย สีน้ำเงินตื่นแล้ว ต่อไปสีแดง อุ้ยนี่สวยจังเลย อุ้ยขาดอีกแค่แต้มเดียวสีแดงจะตื่น โอ้ my god ใจลายเกิน หลับลึกเกินไปแล้วตัวแดงน่ะ ปิง ยังไงต่อไอ้เขียวตื่นแล้วไอ้เขียวตื่นบ่อยมาก เออ แต่มันไม่ยอมปลุกเพื่อนมันนะ อืม มันไม่สะกิดเพื่อนมันเลยนะ ก็เขียวได้ ปิง อืม อันนี้สวย อีกนิดนึง สู้เขา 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 ตื่นไหมไอ้แดง ตื่นไหม ตื่นไหม สวย นิดเดียว อุ้ยมังกรแดงตื่นแล้ว มังกรแดงตื่นแล้วที่รัก ลุ้นให้แม่มังกรตื่นด้วย โอเค หนูจะทำได้หรือเปล่า โอ้ย เจ็ดสิบสี่ อีกแค่หกแต้มแม่มังกรจะตื่น อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม <laughs> เสียใจอะ <laughs> นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง เริ่มท้อละหนูอะ เริ่มท้อเริ่มแท้แต่ว่าเกม ไม่ค่อยแบบขาดทุนเท่าไหร่นะ ขึ้นมาหมื่นห้าเหมือนเดิมนะเมื่อกี้นี้ ชวิงชวิง เจ็ดหมุนสุดท้ายครับ ลุยกันโรด โอเคห้าหมุนจบละแล้วหนูเพิ่ม bet ต่อเลย เพิ่ม bet ต่อละเผื่อมันจะแตกให้หนูสักหมื่นหนึ่งว่ะเกม อืมสี่สิบต่อ อย่างละห้าสิบหมุนไป ชึบชึบชึบสู้กับมันสักตั้งหนึ่งว่ะ มา อือหือ bet สี่สิบทำไมมัน ว้าวขนาดนี้วะเนี่ย ใจเย็นๆก่อนไอ้สอง เอ้าเกมอะไรวะเนี่ย หนูว่าไม่ใช่ละ หนูว่าไม่ใช่ละ อุ้ยมันไม่จ่ายคืนเลยว่ะ หนูว่ามันมีกลิ่นละ ปึ๊บ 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 ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ สีแดงได้ อ่ะ โอเค กบเขียวตื่น งับงับงับ สีฟ้าได้ปะน่ะ ได้ ได้ เออ ลงมาไม่ได้แล้ว ชึบชึบชึบ โห แย่ว่ะ เขียวต่อ ไอ้ฟ้าได้ไหม งับงับงับ อะไรต่อ ไอ้ฟ้าได้ หัวใจได้ เออ ไม่ได้นี่หว่า อืม ไม่น่ารอดว่ะเกมนี้ รู้ทรง ทรงเกลืออีหลี โอ้โห พอละที่รักไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเกลือ เกมนี้ก็ดูดูกันเอาเนาะ จากการที่นัดเล่นแล้วมันลายยังไง จ่ายยังไง โห เกลือมากเลยทั้งออโต้ทั้งกดมือแล้วนะเนี่ย เกมมันยังแบบเกือบจะตื่นอะ รอบเดียวเอง นอกนั้นก็เกลือมาก ไม่ไหวละนะขอเพียงจบไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า วันหน้าค่อยกลับมาแก้แค้นนะ จะสัญญาว่าจะปลุกแม่มังกรให้ตื่นให้ได้ เออ ไม่รบกวนดีกว่า ให้มันนอนกันไปเนาะ ถ้ามันจะง่วงกันขนาดนั้น <laughs> มันนอนนะก็ขอตัวไปนอนมั่งดีกว่า ไม่ไหวละเกมเกลือเกินค่ะ พักตับพักไตพักใจดีกว่า วันนี้น้องแนทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ